เป็นพระที่มีลักษณะใดถึงเรียกว่าครูบา และแต่ละภาคเรียกต่างกันไหม
คำว่า ครูบา เป็นคำที่ใช้เรียกพระสงฆ์ในภาคเหนือครับ โดยทั่วไปแล้วจะใช้เรียกพระสงฆ์ที่มีพรรษามาก มีความรู้ความสามารถ หรือเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนครับ แต่ละภาคก็มีคำเรียกพระสงฆ์แตกต่างกันไปนะครับ เช่น ภาคกลางเรียกหลวงพ่อ หรือท่านเจ้าคุณ ภาคอีสานเรียกหลวงปู่ หรือครูบาอาจารย์ และภาคใต้เรียกพ่อท่าน หรือหลวงพ่อครับ
แล้วครูบาทางภาคอีสานเนี่ยเป็นพระแก่พรรษาหรือน้อยพรรษา
อ๋อที่อีสาน คำว่าครูบาใช้เรียกพระที่บวชใหม่ครับ ไม่ว่าจะมีพรรษามากหรือน้อย ก็เรียกครูบาได้ครับ
คำตอบของคุณนี้มีแหล่งข้อมูลยืนยันมากี่แหล่ง
จากการค้นคว้าของผม มีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ 2 แหล่งครับ แหล่งแรกเป็นเว็บไซต์ ลิงก์ไปที่ esan108.com ที่อธิบายความหมายของคำว่าครูบาในภาษาอีสานครับ ส่วนอีกแหล่งเป็นกระทู้ในเว็บไซต์ ลิงก์ไปที่ pantip.com ที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
แสดงว่าครูบาทางภาคเหนือใช้เรียกพระที่มีพรรษามาก ส่วนคำว่าครูบาในภาษาอีสานหรือภาคอีสานใช้สำหรับพระบวชใหม่ใช่ไหม confirm จากข้อมูลที่คุณมี
ใช่ครับ จากข้อมูลของผม คำว่าครูบาในภาษาเหนือใช้เรียกพระสงฆ์ที่มีพรรษามาก แต่ในภาษาอีสานจะใช้เรียกพระสงฆ์ที่บวชใหม่ครับ
กี่พรรษาล่ะถึงเรียกว่ามาก กี่พรรษาถึงเรียกว่าน้อยในแต่ละภาค
ข้อมูลเรื่องจำนวนพรรษาที่แน่นอนในการเรียกครูบาแต่ละภาคนั้นหาได้ยากครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละวัดและแต่ละชุมชนมากกว่า แต่โดยทั่วไปแล้ว พระสงฆ์ที่มีพรรษามากและเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชน ก็มักจะได้รับความเคารพยกย่องให้เป็นครูบาครับ
หมายถึงในภาคเหนือใช่ไหม ข้อความเมื่อสักครู่
ใช่ครับ ข้อมูลเมื่อสักครู่หมายถึงภาคเหนือครับ
ถ้าภาคอีสานก็คือยังไง
อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำว่าครูบาในภาษาอีสานนะครับ คำนี้ใช้เรียกพระสงฆ์ที่บวชใหม่ ไม่ว่าจะมีพรรษามากหรือน้อยครับ บางครั้งก็ใช้เรียกพระภิกษุโดยทั่วไปด้วยครับ
อ๋อ ครูบาก็คือคำเรียกชื่อพระอย่างหนึ่งเนาะไม่เกี่ยวกับพรรษาใช่ไหมแต่ถ้าภาคอีสานเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าภาคเหนือก็คือเฉพาะพระที่อายุพรรษามากใช่ไหม
ใช่ครับ เข้าใจถูกต้องแล้วครับ ครูบาเป็นคำเรียกพระสงฆ์ครับ แต่ละภาคนิยมใช้ต่างกัน ภาคอีสานใช้เรียกพระที่บวชใหม่ ส่วนภาคเหนือใช้เรียกพระที่มีพรรษามากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เนติธรรมมหาชนด้วยนะครับ ช่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมะคำสอนดีๆ มากมายเลยครับ